ก็ขอสวัสดีว่าที่ Net Zero Man ทุกท่านนะคะห้องสมุดเราน่าจะเป็น The First นะคะในการเป็น Net Zero Man กันนะที่ผอ.พระมูลเชิญชวนไปแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายวันนี้นะคะมาทำความเข้าใจความรู้จักแนะนำแอปสองตัวด้วยกันนะคะที่เราเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็ว่าในเรื่องของการคำนวณเนาะฟังดูแล้วมันยากๆใช่ไหมคะเราก็เลยพัฒนาตัวเครื่องมือนี้แหละค่ะแอปพลิเคชันนะคะให้เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะกรอกข้อมูลแล้วก็สามารถจะ calculate คำนวณออกมาให้เรารับทราบปริมาณการปล่อยในแต่ละเรื่องได้ วันนี้มีสองแอปนะคะตัวแรก ชื่อเรื่องว่ามุ่งสู่ Net Zero ด้วยตัวแรกค่ะ Zero Carbon Application นะคะแล้วก็ตัวที่สอง Net Zero Man Application นะคะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดกัน ตัวแรกนะคะตัว Net ตัว Zero Carbon Application ตัวนี้นะคะเมื่อกี้ผอ.พระขมลเกริ่นไปบ้างแล้วก็จะเป็นแอปสำหรับคำนวณ ปริมาณการปล่อยก๊าซกระจกนะคะจากกิจกรรมนะคะกิจกรรมมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเป็นกิจกรรมที่จะเป็นเป็นเครื่องมือที่รองรับการคำนวณแบบรับรองตนเองนะคะการรับรองตนเองคืออะไรคะไม่ต้องทวนสอบ การไม่ทวนสอบก็คืออะไรคะลดภาระค่าใช้จ่ายในการทวนสอบนะคะเพราะเราคิดว่ากิจกรรมเล็กๆเหล่านี้ค่ะ นะคะมันสามารถเนี่ยปล่อยก็ไม่เยอะนะคะแต่เราอยากแสดงออกว่าเราเนี่ยช่วยลดการปล่อยก๊าซกระจกลงได้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะก็เลยจะบอกว่า bullet แรกค่ะก็จะเป็นการคำนวณการปล่อยก๊าซกระจกจากกิจกรรมนั่นเองพวกอีเวนต์ต่างๆที่เราคุ้นเคยแล้วก็ผลคำนวณไม่ต้องผ่านการทดสอบและสุดท้ายแอปตัวนี้ค่ะสามารถจะทำกิจกรรมชดเชยคาร์บอนได้ทันทีเลยนะคะไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปแล้วนะคะซึ่งแอปตัวนี้ค่ะเราได้เขาเรียกว่าสนับสนุนนะคะจากทางบบขนะคะที่เรามาช่วยเราในการพัฒนาแอปตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ผังตัวนี้นะคะได้เป็นเห็นภาพที่ผอ.พกมลกล่าวไปให้แล้วนะคะจะเห็นว่ากระบวนการภาพใหญ่นะคะในการที่จะขอรับรองแบบตนเขาเรียกว่า self declare นะคะก็ตั้งต้นจากการคำนวณแบบอนุมานก่อนอนุมานหรือคร่าวๆนะคะพอคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวโลโก้ neutral ไอ้โลโก้ตัวนี้ค่ะไป พี อาร์ งานของเราอย่างงานวันนี้ค่ะเห็นจะมีเอกสารเนาะ พี อาร์ ว่างานวันนี้จะจัดแบบ carbon neutral แล้วก็โลโก้ neutral ตัวนี้ไป พี อาร์ ได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ไปเอาพอหลังจากวันนี้ไปค่ะก็ไปกรอกข้อมูลใหม่นะคะเราผ่านการจัดงานไปแล้วนี่ก็ไปกรอกในในในตัวแอปอีกครั้งหนึ่งใส่ค่าจริงลงไปนะคะมันก็จะ calculate ให้ก็ได้ตัวเลขเป็นค่าจริงออกมานะคะแล้วก็ทำการชดเชยคาร์บอนให้เรียบร้อยนี่เป็นคอนเซปต์ของตัวแอปนะคะ ซึ่งในตัวแอปพลิเค Zero Carbon Application นะคะตัวนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด แปด กิจกรรมด้วยกันนะคะเมื่อกี้แนะนำไปบ้างแล้วมีการจัดประชุมสัมมนาวันนี้เราน่าจะใช้ตัวนี้กันนะของเราตรงๆนะคะตัวล่างก็เป็นการท่องเที่ยวนะคะพวกเอ่อต้องท่องเที่ยวเนี่ยกลุ่ม operator ทัวร์ที่เขาจัดทัวร์นะคะเขาก็จะมาใช้ตัวนี้กันนะคะการแข่งขันกีฬาถ้าเราไปจัดกีฬาขึ้นมาเนี่ยค่ะก็ใช้ตัวนี้ได้ดนตรีคอนเสิร์ต กลุ่มขวามือเป็นการแสดงสินค้านะคะการจัดประชุมนานาชาติกลุ่มอะไรกลุ่มห้องสมุดก็น่าจะมีโอกาสจัดเรื่องพวกนี้นะคะก็เลยเรามาดูตัวไหนมันเราเข้าไปสามารถที่จะจัดกิจกรรมเหล่านี้ได้แล้วก็เอาแอปตัวนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในรายละเอียดกัน อ่านี่เรา ตอนวันที่ทางบปขให้สนับสนุนนะคะเราก็มีการเปิดตัวนะคะแล้ววันนี้เรา ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลืออีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ละที่ผอ.ภคมลแจ้งไปแล้วว่าประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ค่ะเราจะ เขาเรียกว่าจัดงานแถลงข่าวความสำเร็จในการ พัฒนาแอปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันทุกคนมีมือถือนะคะ หน้าแรกเวลาเราทำเรื่องของแอปพลิเคชันคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะคะใครมี ใครมีเอ่อ Pro Max สิบห้าไหมคะ ใช้ก่อนเลยนะคะนะคะไปโหลดที่ App Store นะคะแล้วก็ของ Google Google Play เป็น Zero Carbon มีวงเล็บข้างหลังนิดนึงนะ ที เอส นะคะเออมันจะมี Zero Carbon ชื่อเดิมซ้ำกันนะคะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไป search ถ้ามหาวิทยาลัยก็ search ใช้ Zero Carbon search เข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาของตัวแอปมาให้นะคะ Zero Carbon นะคะ อ่าอันนี้เลยสมมุติว่าเราอะค่ะเพิ่งเปิดเพิ่งโหลดวันนี้แหละนะสิ่งที่เราต้องเจออะไรบ้างในการที่จะมาใช้ตัวแอปครั้งแรกนะคะแน่นอนเรื่องของการ regis นะคะเราจะต้องไปแสดงสมัครในตัวในตัวแอปตัวนี้ก่อนนะคะก็จะเห็นว่าหน้าแรกฝั่งซ้ายมือค่ะเรื่องของการเข้าสู่ระบบนะคะเป็นการเข้าครั้งแรกก็ต้องลงทะเบียนใหม่ที่วงกลมไว้นะคะสีแดงๆนะคะอ่ะกดเข้าไปปุ๊บนะคะก็ให้ลงอะไรบ้างข้อมูลอะไรบ้างใส่ชื่อ นามสกุลของเราลงไปนะคะอีเมลนะคะอีเมลจำกันได้ไหมคะ อันนี้ต้องจำนะคะ แล้วก็เบอร์เบอร์มือถืออะไรที่เป็นดอกดาวแดงๆค่ะต้องใส่นะคะอะไรไม่มีดอกดาวเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ครบถ้วนนะคะโดยเฉพาะรหัส ยืนยัน จากประสบการณ์เนี่ยเราจะลืมกันนะคะเราต้องมีหลักการอะไรสักอย่างทำให้เราไม่ลืมนะคะเราจะมาคำนวณทุกปีนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ด้านล่างเนี่ยค่ะจะบอกว่าการตั้งรหัสเนี่ยจะต้องตั้งอย่างไรบ้างนะคะอันนี้เป็นกติกาทุกคนต้องทำตรงกันนะคะต้องใส่ทั้งหมดอย่างน้อย แปดอักษรนะคะต้องมีตัวอะไร ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะแล้วก็พิมพ์เล็กนะคะแล้วก็มีตัวอักษรพิเศษ นะคะก็จะเป็นเกณฑ์ด้านล่างที่เขียนไว้เราทำตามเงื่อนไขนี้ในการตั้งไอ้เจ้า password นะคะเป็นข้อตกลงของตัวแอปนั่นเองนะคะเสร็จแล้วเราก็กดลงทะเบียนลงไปเลยนะคะ กดแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะสมมติเรากรอกไปตัวสีฟ้าๆเนี่ยค่ะกรอกเข้าไปปุ๊บนะคะรหัส password ต่างๆกดลงทะเบียนปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตัวนี้ค่ะลงทะเบียนแล้ว ถ้าใครไม่ขึ้นหน้านี้ทำไงเอ่ยแสดงไม่สำเร็จนะคะต้องไปดูว่าข้อมูลอะไรยังมันผิดพลาดอยู่นะคะ สมมติว่าเราได้จำ password ได้หมดแล้วนะคะอีเมลที่กรอกไปคืออะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็นการเข้าสู่ระบบของตัว Zero Carbon นะคะ กดคลิกเลยค่ะเราเข้าครั้งแรกเนี่ยจะมีเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อบังคับแหละนะคะเราก็มาทำการเลือกว่าเรายินยอมในการรายงานข้อมูลอะไรบ้างนะคะก็ติ๊กๆไปนะคะกดยืนยัน ทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องการเริ่มคำนวณแล้วนะคะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะก็มีหลักๆก็เป็นปุ่มเริ่มคำนวณนะคะ คำนวณอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเคยเลือกกิจกรรมจากแปดกิจกรรมที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้ค่ะ มันจะมีรายละเอียดให้เราเลือกนะ อ่าอย่างกลุ่มแรกค่ะเป็นถ้าเราเป็นกลุ่มการท่องเที่ยวค่ะก็เลือกเลยค่ะจะเอาแบบไหนท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเราเลือกในสิ่งที่มันใกล้เคียงเราถ้าไม่ใช่ไปดูอีก อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการจัดงานเอ๊ะมันใกล้ของเรานะจัดงานก็มีรูปแบบอีกนะคะ มีแข่งกีฬามีคอนเสิร์ตเทศกาลนะคะแล้วก็ด้านล่างค่ะเป็นของเราจะเราจะจัดกลุ่มเป็นกลุ่มไม้ค่ะไม้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมในการจัดเทศกาลนะคะอันนี้ค่ะเราก็มาเลือกดูแล้วก็มีรูปแบบในการจัด ประชุมรูปแบบต่างๆค่ะอันนี้ที่วงสีแดงไว้น่าจะใกล้เคียงกับทางห้องสมุดเป็นการจัดประชุมสัมมนาจะยกตัวอย่างนะคะ เราเลือกเสร็จแล้วเราติ๊กมันจะขึ้นเครื่องหมาย ติ๊กถูกเขียวๆอันนั้นนะคะเราก็กดถัดไปได้เลย ก็เข้ามาหน้านี้นะคะเมื่อกี้เราเลือกงานสัมมนาแล้วนะคะรายละเอียดกรอกเลยค่ะ ชื่องานอะไรนะคะ สถานที่จัดงานอะไรนะคะชื่องานวันนี้นะคะ สถานที่จัดที่ไหนนะคะ วันของการจัดงานวันนี้เราจัดวันเท่าไหร่คะ วันนี้หนึ่งพฤศจิกา ตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ ระยะเวลาการจัดงานก็จะใส่ไปให้หมดนะคะขนาดพื้นที่การจัดงานสิ่งสำคัญที่ย้ำก็คือมันมีดอกดาวแดงๆนะคะต้องกรอกนะคะส่วนอันไหนที่ไม่มีแดงๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะลองดูว่ามันเอ๊ะองค์กรเราเนี่ยจำเป็นต้องกรอกข้อมูลเหล่านั้นหรือไม่นะคะแล้วก็พอกรอกข้อมูลเหล่านั้นไปค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเรากรอกเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ จะเห็นว่าเรื่องของการปล่อย จี เอช จี นะคะตัวแอปอะค่ะมันจะเป็น จะประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากจากแหล่งอะไรบ้างนะคะจากการเดินทางนะคะจากอาหารและเครื่องดื่มการพักแรมของเสียไฟฟ้าณสถานที่จัดงานไฟฟ้านอกสถานที่จัดงานของแจกการขนส่งต่างๆเนี่ยค่ะแต่เป็นรายละเอียดที่มาของข้อมูลการคำนวณการปล่อยทีนี้ แอปอะค่ะมันทำค่าสำเร็จรูปไว้ให้นะคะโอเคงานนี้ฉันต้องการใช้ค่าสำเร็จรูปตัวไหนบ้างก็ติ๊กให้มันเป็นสีฟ้านะคะอ่าติ๊กติ๊กไปถ้าตัวไหน ฉันอยากจะกรอกเองก็ติ๊กไม่ให้เป็นสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะอันนี้สมมติเป็นตัวอย่างเนาะก็จะเห็นว่าอ่าเลือกของเอ่อการเดินทางฉันไม่ใช้ค่า default ฉันจะกรอกเองนะคะมันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มสีเทาแล้วก็คลิกตัวระบุข้อมูลการเดินทางนะคะอ่ะก็จะได้เป็นแถบสีขวามือนะคะมันจะมีรายละเอียดการเดินทางที่เราประมวลเขาเรียกว่าใส่ไว้ในตัวแอปอะค่ะหลากหลายเครื่องบินรถยนต์ชนิดต่างๆนะคะใส่ไว้หมดนะคะเราก็ไปเลือกที่มัน เกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรสอดคล้องกับงานของเรานะคะ อันนี้สมมติเดี๋ยวมีตัวอย่าง อ่าสมมตินะคะ มันจะมีหลากหลายก็สมมติในจะกรอกข้อมูลเรื่องของการ ใช้รถส่วนบุคคลนะคะข้อมูลนี้ไอ้วงสีแดงอาจจะเลื่อนลงมานิดนึงนะคะสมมุติว่าเราจะกรอกข้อมูลเดินทางโดยรถ ส่วนบุคคลนะคะกรอกเองนะคะก็จะเป็นเป็นแถวสีเป็นแถวขวามือเนี่ยค่ะมีจำนวนผู้มาโดยสารทั้งหมดนะคะแปดสิบคนนะคะแล้วก็ระยะทางทั้งหมดเลยกี่กิโลเมตรเราอ่านนิดนึงนะคะว่าข้อไอตัวแอปอะค่ะให้ระบุข้อมูลอะไรนะคะระบุตามนั้นนะคะจำนวนผู้โดยสารก็กรอกไปจำนวนกี่คนแล้วก็กรอกไปนะคะของของการจัดงานครั้งนี้นะคะระยะทางขาไปนะคะรวมแล้วทั้งหมดนะคะในการใช้วิธีการแบบนี้ กี่กิโลเมตรนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะ ขากลับนะคะกี่คนนะคะแล้วก็ระยะทางเท่าไหร่ใส่ลงไปนะคะนี่เป็นข้อมูลที่เราต้องกรอกลงไปนะเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะพอกดบันทึกปุ๊บอะค่ะมันก็จะคำนวณค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการที่เราใส่ข้อมูลการเดินทางโดยรถยนต์บุคคลไว้ให้นะคะอันนี้ค่ะคำนวณให้เรียบร้อยเลยนะคะปล่อยเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วสมมติเมื่อกี้เราบอกว่าเรามีการกรอกข้อมูลเองก็คือเรื่องของการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะกดปุ่มถัดไปแล้วก็คำนวณเป็นค่าการปล่อยของงานนี้ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก ตันนะคะจากเมื่อกี้ตั้งต้นไปที่แปดสิบคนนะในการจัดงานนะคะแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะคะเสร็จแล้วเราก็กดรายงานค่ะด้านหลังเอ้ยด้านล่างตัวนี้ค่ะ ทราบตัวเลขเรียบร้อยกดรายงานเลยค่ะอ่ะแอปมันจะวิ่งไปที่หน้ารายงานผลสรุปทั้งหมดนะคะว่าเราเนี่ย ข้อมูลที่การสรุปผลการปล่อยทั้งแต่ละด้านนะมีอะไรบ้างการเดินทางเท่าไหร่นะคะที่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์อาหารเครื่องดื่มเท่าไหร่นะคะก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่เรากรอกเองมีอะไรคะการเดินทางใช่ไหมคะที่เหลือเราใช้ค่า default นะคะค่ามันจะได้ออกมาที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก ตันหรือเราคิดเฉลี่ยต่อคนให้ด้วยนะเมื่อกี้กี่คนคะแปดสิบนะคะก็มีการเฉลี่ยต่อคนเสร็จแล้วสมมติเราได้ตัวเลขนี้เราเรียบร้อยแล้วก็กดตรงส่งรายงานนะคะ ส่งรายงานเนี่ยจะเป็นตัวคอลัมน์ตรงกลางแล้ว ยืนยันการส่งรายงานค่าคำนวณตัวนี้นะก็กดลงไปเลยค่ะ กดปุ๊บนะคะมันก็จะเชื่อว่าโชว์ว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะหน้านี้จะแสดงว่า ในการคำนวณครั้งแรกตัวนี้ค่ะ จะสามารถโหลดตัวโลโก้ neutral ไปใช้ได้เพื่อ พี อาร์ นะมีการคำนวณรอบแรกนะคะ จะเอาไป พี อาร์ ในงานต่างๆนะคะนั่นเองนะคะก็ มีปุ่มให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วก็โหลดไปใช้ได้เลยนะคะ อ่าทีนี้ค่ะพอเราเมื่อกี้เราคำนวณเสร็จแล้วนะรอบแรกนะคะเสร็จแล้วตัวแอปค่ะมันจะดึงมาหน้าแรกนะคะหน้าสรุปเมื่อกี้ค่ะเราเพิ่งกรอกไปว่าเรามีกิจกรรมการจัดประชุมไอ้ตัวที่วงสีแดงไว้เมื่อกี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย สมมติว่าเราจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะทำการ recal อีกทีหนึ่งแล้วเพื่อที่จะทำการชดเชยคาร์บอนนะคะเราก็มาเลือกตัววงสีแดงนะอีกครั้งหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็มันจะไปวิ่งไปที่หน้าตรงกลางเลยเนี่ยคราวที่แล้วเราคำนวณได้ ศูนย์จุดสามเจ็ด ตันเฉลี่ยต่อคนนะคะเราจะทำการ คำนวณหลัง หลังจากการจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงแถวกลางเรียกว่า post event นะคะ คลิกลงไปนะคะ ทีนี้วิธีการกรอกข้อมูลมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้สมมติว่าหลังหลังการจัดงานน่ะข้อมูลเรื่องของการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลน่ะ เราข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงสมมตินะคะ เมื่อกี้เรากรอกไปจำได้ไหมเอ่ยแปดร้อยใช่ไหมคะ พอหลังจัดงานปุ๊บมันกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อ่าอันนี้ของจริงแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลใหม่เลยจากแปดร้อยเปลี่ยนเป็นแปด พันห้าร้อยบาทตามนี้นะคะ ก็กดบันทึกนะคะ เรียบร้อย มันก็จะคำนวณให้ใหม่ อ่าได้เป็นเท่าไหร่คะสรุปว่าค่าจริงที่เราจัดงานไปเมื่อกี้ค่ะ ห้าสิบสามจุดหก ตันนะคะ เฉลี่ยต่อคนที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด ตันนั่นเองนะคะอ่าทีนี้แหละมันจะขึ้นปุ่มให้คุณจะทำการซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยหรือไม่ เห็นไหมคะด้านล่างตัวนี้ค่ะ ถ้าซื้อทำยังไงคะ กดอ่ากดแล้วไปเลือกประเภทโครงการคาร์บอนเครดิตนะคะ เอาแบบไหนตอนนี้ตัวแอปโพไวไว้ให้นะคะสามอันแล้วก็เลือกนะคะ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดไปค่ะมันก็จะรายงานสรุป อะไรคะการชำระเงินนะคะที่คุณจะซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชย เลือกวิเขาเรียกว่าช่องทางการชำระเงินนะคะ อันนี้เป็นพร้อมเพย์นะคะก็เลือกไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะสรุปยอดเงินทั้งหมดให้นะคะ ซึ่งณตอนนี้ตัวแอปตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ผอ.ภคมลแจ้งไปแล้วว่าเดี๋ยวกำลังพัฒนาในส่วนของการจ่ายเงินให้เรียบร้อยนะคะ สมมติว่าถ้ามันจ่ายเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลแล้วก็ออกใบเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเขาเรียกว่าจะเชื่อมโยงไปสู่การออก cer ให้เรา มันจะ เขาเรียกมามาแสดงในแอปเราค่ะว่า cer ของคุณได้ทำการปริ้นไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณทำการชดเชยเสร็จแล้วนะคะ มาดูในแอปได้นะคะ อ่านี่ตัวอย่างที่สองนะคะ สมมติว่ามีการคำนวณมาแล้วนะคะ ด้านซ้ายนี่ก็จะนึกถึงเนาะหน้าจอแรกของแอปอะค่ะ เรามีการคำนวณหลายๆอีเวนต์นะคะมันก็จะมาสรุปไว้ในหน้าแรกค่ะ เราทำการคำนวณอะไรไปบ้างนะ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมติว่าไอ้แถวแรกค่ะ how to come up ตัวนี้ค่ะ เราจะมาทำการชดเชยคาร์บอนให้กับมัน ก็ต้องมากรอกข้อมูล recal ใช่ไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรไหมนะคะะก็ทำการคำนวณออกมานะคะ หลังเขาเรียกว่าเพื่อที่จะทำการชดเชยคาร์บอนนะคะ เราก็ทำอะไรคะ เหมือนเดิม เรามีการหลังจัดงานต้องมีต้องการมีการเปลี่ยนข้อมูลตรงจุดไหนนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยค่ะเขามีการกรอกข้อมูลของประเภทอาหาร เรื่องของการเดินทางกับอาหารเนี่ยค่ะเขาจะกรอกกรอกใหม่แล้วก็ทำการใส่ข้อมูลที่มันเกิดขึ้นจริงลงไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้ไปเล่นตัวแอปค่ะมันก็จะมีรายละเอียดให้เรารู้ว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเป็นรายละเอียดข้อมูลที่เราต้องกรอกทั้งหมด เรามีการพักแรมไหมนะคะก็มีการกรอกลงไปนะคะ ไฟฟ้าในสถานที่จัดงานเราไม่ใช้ค่า default ละฉันเก็บเองได้ฉันก็กรอกตัวนี้ลงไปนะคะ ก็สมมติว่ากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้ผลสรุปใช่ไหมคะได้กี่ตันชดเชยคาร์บอนเครดิตไหมชดเชยก็ซื้อเลือกโครงการนะคะก็จะเป็นหลักการ concept ในการใช้แอปพลิเคชัน Zero Carbon นะคะอันนี้ค่ะแนะนำกันวันนี้นะคะ อันนี้ค่ะสมมติว่าเดี๋ยวระบบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลางผู้จิตเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันจะเด้งในตัวแอปค่ะว่า cert ของคุณได้ทำการจัดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถดาวน์โหลดนะคะเอาไปใช้งานได้นะคะหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดอื่นๆนะของการจัดกิจกรรมสัมมนาประชุมต่างๆที่มีการ คำนวณแบบว่ารับรองตนเองนะคะไม่ต้องผ่านหน่วยงานตรวจสอบนะคะ มาตัวแอปที่สองนะคะ Net Zero Net Zero Man Application นะคะวันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์ในชีวิตประจำวันนะคะของกลุ่มห้องสมุดก็สามารถที่จะดาวน์โหลดวันนี้เมื่อกี้ผอ.ภคมลวันนี้เราดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะใครดาวน์โหลดแล้วบ้างคะผอ.มีรางวัลให้ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวได้ทดลองใช้ไปด้วยกันนะคะก็ตัวแอปตัวนี้ค่ะก็เป็นการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของระดับบุคคลแต่ผลออกมาจะเป็นต่อปีนะคะ เป็นผลต่อปีแล้วก็ผลคำนวณก็ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำกิจกรรมชดเชยคาร์บอนโดยซื้อคาร์บอนเครดิตในตัวแอปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เราเข้าถึงคาร์บอนเครดิตได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะคะ มาดูรายละเอียดอ่ะเอ๊ะไอตัวแอปพลิเคชันไอ Net Zero Man เนี่ยค่ะต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะมีอยู่หกตัวเองนะคะที่เราต้องใส่ลงไปนะคะ เราอยู่เขาเรียกอะไรก้อนแรกจำนวนผู้พักอาศัยในบ้านเราอยู่กับกี่คนกี่ท่านกรอกลงไปนะคะก้อนต่อมาการเดินทางไปทำงานคำว่าการเดินทางนั่นก็คือนั่งอะไรไปนะคะยานพาหนะนั่นเองนะคะตัวที่สามอาหารล่ะก็จะเน้นใช้คำว่าอาหารหลักนะคะเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดให้ดูว่าเอ๊ะต้องกรอกข้อมูลอาหารอะไรบ้างนะคะ การใช้ไฟฟ้าอันนี้เราจะเรียกเอาจากค่าไฟนะคะเอามาจากบิลเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวส่วนตัวนะคะอันนี้เน้นคำว่าส่วนตัวนะคะฉันไปเที่ยวไหนบ้างนะ ถ้าไม่เที่ยวกับองค์กรเราคงไม่นับเนาะเอาไปเที่ยวกับส่วนตัวนะคะแล้วก็เครื่องดื่มนะคะวันวันหนึ่งเราดื่มอะไรบ้างนะคะต้องมีการถูกคำนวณด้วยอันนี้จะเป็นข้อมูลสำหรับใช้ในการคำนวณ คาร์บอนฟุตปรินท์ของบุคคลนั่นเองนะคะ มาดูหน้าตาแอปกันเมื่อกี้หลายๆท่านโหลดไปแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะหลักการของตัวแอปพลิเคชันนะคะก็ทำการ regis นั่นเองถ้าเป็นการโหลดครั้งแรกนะคะเราก็ไปกดการเข้าสู่ระบบครั้งแรกนั่นเองเป็นการใส่ชื่อนามสกุลนะคะอีเมลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะคะอันนี้เราต้องจำไว้ห้ามลืมนะคะ มาดูกันนะคะเสร็จแล้วสมมติว่าเรา regis เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเด้งไปสู่หน้าแรกนะคะไอตัวกัปตันฮิวโก้ไอ อี จี โอ Man ตัวนี้สีฟ้าๆตัวนี้ค่ะก็เป็นการให้ข้อมูลนะคะหน้าแรกเนี่ยว่าคุณจะชดเชยรูปแบบไหนที่ผอ.ข้อมูลให้ข้อมูลไปเนาะถ้าชดเชยแบบที่ไม่ใช่คาร์บอนเครดิตจากภาคป่าไม้อย่างนี้ค่ะก็จะเรียกว่าอะไรคะเป็น neutral นะคะเป็นบุคคล neutral นะคะแต่ถ้าเป็นใช้เครดิตภาคป่าไม้จะเป็นอะไรคะ Net Zero Man นะคะอ่านะคะก็ขึ้นอยู่กับชนิดคาร์บอนเครดิตที่ใช้ในการชดเชยนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปค่ะอ่ามาดูข้อมูลเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้แล้วมีทั้งหมดหกกลุ่มด้วยกันต้องกรอกลงไปนะคะอันดับแรกเลยจำนวนผู้พักอาศัยนะคะอยู่กี่คนห้าคนสองคนสามคนหรือว่าอยู่คนเดียวกรอกลงไปนะคะเสร็จแล้วอันที่สองการใช้ไฟฟ้าดูจาก อันนี้อ่านหน่วยนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการใช้ไฟฟ้า เป็นบาทนะคะเป็นค่าเฉลี่ยทั้งปีต่อเดือน เฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะจ่ายค่าไฟไปกี่บาทดูหน่วยนิดนึงนะคะสมมุติว่าในจอเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทเฉลี่ยต่อเดือนนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของค่าไฟก็กรอกถัดไปเลยนะคะ เรื่องต่อมาเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะคะเราไปทำงานที่ห้องสมุดที่มหาลัยอะค่ะ ไปยังไงนะคะ มียานพาหนะให้ให้เลือกหลากหลายนะคะในตัวแอปนะคะสมมติว่าไอ้ตัวนี้เป็นรถยนต์ส่วนตัวก็กรอกอะไรคะ เขาเขียนอ่านนิดนึงค่ะเขาบอกว่าเอาระยะทางต่อวันวงเล็บว่ากิโลเมตรต่อวันนะคะแล้วก็นึกถึงว่าฉันเดินทางไปทำงานเนี่ยวันหนึ่งอะไปกลับสักกี่กิโลนะคะให้มันสอดคล้องกับ ข้อมูลที่เขาต้องการนะคะตัวอย่างฉันเดินทางประมาณสามสิบ กิโลเมตรต่อวันนะก็ใส่ข้อมูลตามนี้เลยนะคะเป็นใช้รถส่วนตัวนะคะออกเสร็จแล้วเข้าสู่โหมดถัดไปก็ให้คำนวณเรื่องของการเดินทาง ไปท่องเที่ยวแบบส่วนตัวนะคะเรานึกถึงปีปีหนึ่งเราไปไหนบ้างการไปครั้งนั้นนะคะเดินทางยังไงบ้างนั่งเครื่องบินนั่งรถยนต์ส่วนตัวนั่งรถไฟนะคะในในก้อนนี้ค่ะมันจะมีให้เลือกนะคะเราก็เลือกลงไปแต่ว่าดูว่าตัวโปรแกรมอะค่ะให้ใส่ปริมาณน่ะต่ออะไรนะคะตอนนี้ค่ะอย่าใส่ผิดนะคะเป็นต่อครั้งอันนี้เห็นไหมเครื่องบินเห็นไหมคะเป็นต่อครั้งคุณไป ยุโรปมากี่ครั้งนะคะก็พิมพ์ลงไปสองครั้งนะคะ อันต่อมาเรื่องของอาหารอาหารนี่เขียนว่าอาหารหลักเขาบอกว่าให้คำนวณอะไรคะ จำนวนหนึ่งวันคุณกินข้าวกี่จานกี่จานคะ <laughs> หลายจานบอกว่าหลายจานนะคะแล้วก็กรอกลงไปนะคะเรากินกี่จานนะคะดูให้มันตรงนะบอกเอาต่อวันนะกรอกลงไปเลยนะคะเรียบร้อยในส่วนของอาหารหลักนะคะอ่าตัวสุดท้ายนะคะ เครื่องดื่มอ่าวันวันหนึ่งค่ะ ดื่มอะไรบ้างนะคะ อันนี้หน่วยเขาเป็นอะไรอะคะต่อวันใช่ไหมคะเขานับเป็นแก้วนะคะดูหน่อยนิดนึงเรากินเครื่องดื่มเนี่ยวันหนึ่งอะ เฉลี่ยเป็นแก้วสักกี่แก้วนะคะ เป็นแต่มันแยกนะคะเป็นกาแฟเป็นน้ำชาเป็นอื่นๆนะคะเราก็เลือกลงไปเราดื่มอะไรบ้างนะคะก็ตามนี้เลยอ่าสมมติว่าเสร็จแล้วค่ะแอปตัวนี้ง่ายมากก็ส่งผลการคำนวณเลยนะคะคำนวณเสร็จแล้วได้ผลออกมาสมมติตัวนี้ค่ะ สี่จุดสอง ตัน ซี โอ ทู นะคะต่อปีมาจากก้อนไหนบ้างนะคะ ก็ก็มาจากการใช้พลังงานการเดินทางอาหารนะคะอ่านี่ค่ะ ก็เหมือนว่าเรารู้แล้วแหละนะคะว่าตัวเราเนี่ย ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปีปีหนึ่งเนี่ยจากก้อนไหนเยอะ จากก้อนไหนเยอะเราคิดว่าทำไมคะเราน่าจะลดก้อนนั้นได้เหมือนลดความอ้วนแหละเนาะเราอ้วนจากเรื่องอะไรเราเอ๊ะไปลดตรงไหนได้บ้าง อี เอส จี ก็เหมือนกันเนาะลองดูว่าเราลดอะไรได้บ้างนะคะก็เสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมเลยค่ะ ได้ผลออกมาแล้วคุณจะทำการชดเชยคาร์บอน ใช่หรือไม่แค่กดคลิกลงไปนะคะทำการชดเชยค่ะ ก็จะวิ่งมาสู่หน้าของการชดเชยคาร์บอนตัวนี้เมื่อกี้คำนวณได้ มันจะเวลาชดเชยเนี่ยจะปัดเศษทั้งหมดเป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ สี่จุดเก้าเก้า เนี่ยคิดว่าต้องชดเชยกี่ตันคะ ห้านะคะ ห้าจุดหนึ่ง ต้องชดเชยกี่ตันคะ หกนะคะ จะปัดเศษขึ้นตลอดนะคะ ก็เนี่ยค่ะมันก็จะสมมติว่าไอแอปตัวนี้ได้มาที่ห้าตันเราก็ต้องทำการชดเชยทั้งหมดห้าตันนะคะแอปสรุปไว้ให้อยู่แล้วต่อมาก็ทำการในแอปอะค่ะณตอนนี้ค่ะมันมีแค่โครงการเดียวให้เลือกนะคะแล้วก็แค่โอเคฉันจะซื้อคาร์บอนเครดิตจากโครงการนี้แหละมาชดเชยในส่วนที่ฉันปล่อยแล้วก็กดคลิกลงไปนะคะมันก็จะทำการประมวลผลเรื่องการจ่ายเงินให้นะคะว่าโครงการนี้ตันละกี่บาทเสร็จแล้วก็ทำการซื้อนะคะจ่ายเงินนะคะผ่าน คิว อาร์ คิว อาร์ code นะคะตัว คิว อาร์ code มันจะรันเวลาให้นะคะว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการจ่ายเงินเนี่ยภายในเวลาเท่าไหร่นะคะเราก็ทำการจ่ายเงินให้เรียบร้อยผ่าน คิว อาร์ code นะคะ เสร็จแล้วกดเรียบร้อยก็จะจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นผลที่เราอ่ะจ่ายไปแล้วได้ข้อเขาเรียกว่าแสดงผลการคำนวณใน การดำเนินในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็จะ พอเราชำระเงินแล้วค่ะในตัวแอปนะคะมันก็จะแจ้งมาว่าเราได้เอาตัวแอปค่ะมันได้ โหลดตัวใบ cer ค่ะมาให้อยู่ในระบบแอปแล้วนะคะเราก็ไปเอาโหลดตัวแอปตัวใบ cer ตัวนี้ค่ะจากแอปได้เลยนะคะก็ใครมีแล้วก็ลอง คือมันจะขึ้นตัวใบ cer ได้เราต้องผ่านการจ่ายเงินใช่ไหมคะวันนี้ทุกคนก็ต้องลองใครอยากทดลองนะคะอยากได้ cer วันนี้กดเลยนะคะ อ่านะคะก็จะได้ตัว cer แบกมานะคะ อันนี้จะเป็นให้ดูตัวอย่างนะเวลาจ่ายเงินจริงนะคะมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะคะอันนี้ของคุณธาดานะคะที่เขามีการคำนวณจ่ายเงินไปแล้วค่ะก็เอามาให้โชว์แล้วก็ได้ cer ออกมานะคะเมื่อกี้ของของผอ.ขมลก็จ่ายไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวผอ.อาลีก็จ่ายต่อนะคะ ตามนี้เลยนะคะนี่ตัว cer นะคะ อ่านะคะก็วันนี้ค่ะแอปสองตัวที่นำเสนอไปนะคะก็เป็นเรียกว่าแอปที่จะส่งเสริมให้เกิดการชดเชยคาร์บอนนะคะเป็นการที่จะให้กิจกรรมที่มันปล่อยไม่เยอะนะคะแต่ว่าให้มีการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอาจเป็นการช่วยลดทางอ้อมนะไปส่งเสริมคนที่เขาทำความดีนะคะโครงการต่างๆเนี่ยก็เราไปซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยอันนี้เป็นสถิติเนาะจากข้อมูลที่ผ่านมาเราทำการรณรงค์ให้มีการชดเชยคาร์บอนผ่านกิจกรรมชดเชยคาร์บอนนะคะแล้ววันนี้เราอยากจะเชิญชวนทางห้องสมุดนะคะมาร่วมทำกิจกรรมผ่านแอปสองตัวนี้นะคะ เราก็จะได้เข้ามาอยู่ในสถิติตัวเลขนะคะในการทำกิจกรรมชดเชยคาร์บอนนะคะจะผ่านกิจกรรมอีเวนต์ก็ดีหรือว่าบุคคลนะคะที่เราจะชดเชยกันวันนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะทำให้ปริมาณเขาเรียกว่าปริมาณการชดเชยคาร์บอนจากคาร์บอนเครดิตเนี่ยปริมาณมันก็จะสูงขึ้นเป็นการส่งเสริมโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มันเยอะขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ก็ฝากไว้สองแอปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ มีคำถามไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ท่านใดมีคำถามนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ยกมือได้เลยนะคะ ทีมงาน standby ไมโครโฟนไว้แล้วนะคะ
ใครใครจะเป็น Net Zero Man คนแรกคะ อ้าวอาจารย์ อาจารย์อาลีจองแล้วนะคะต้องเป็นหลังอาจารย์นะคะค่ะ ติดต่อมาที่อบก.ได้เลย ใช่ค่ะ
อ๋อคือคือถามว่าถ้าว่าใช้แอปพลิเคชันแล้วติดปัญหาค่ะเอ่อจะสอบถามใครได้โดยตรงก็
เมื่อกี้
บอกว่าสองคนใช่ไหมคะที่เป็น contact person ของอบก
ผอ.เขาบอกว่าอย่ามาถามฉัน
<laughs> ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแต่ไม่ยากนะคะตัวแอปเมื่อกี้นะคะพยายามทำให้มันกดกดกดนะคะคิดว่าเราน่าจะเข้าถึงได้ง่ายค่ะ มีมี
มีอีกไหมคะ
กำลังกดกัน
<laughs> อาจจะสอบถามนอกรอบได้นะคะ
ค่ะ
ระหว่างรับประทานอาหาร
ค่ะ
ถ้าในตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านดรอารีทันกิจจานุกิจ ประธานกรรมการบริหารชมรมห้องสมุดสีเขียว มอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากร คุณพวงพันธ์ศรีทอง ขอเรียนเชิญค่ะ ของที่ระลึกจากหอสมุดและคลังความรู้ของเรานะคะ เป็นตุ๊กตานกฮูกนะคะ ที่ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะคะ ทั้งเศษผ้าและกระดาษที่ได้รับบริจาคนะคะ โดยหอสมุดได้จัดทำขึ้นและบริจาคให้กับโรงเรียนในเครือจังหวัดนครปฐมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ตุ๊กตานกฮูกน่ารักน่ารักนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่บริเวณบูธโครงการ Giving to Mahidol Library นะคะ ด้านข้างห้องประชุมได้เลยนะคะ